สวัสดีครับเพื่อนๆ Rider Focus ครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นโอกาสดีนะครับที่ทางไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดนะครับ ได้จัดให้มีการอบรมสัมมนาข้อมูลเทคนิคนะครับของ Yamaha X Max Connected นะครับตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็นอกเหนือจากการอบรมข้อมูลเทคนิคนะครับ ทั้งในส่วนของเครื่องยนต์ แล้วก็เรื่องของแอปพลิเคชัน Y-Connect ตัวใหม่แล้วนะครับ ก็ยังมี เปิดให้มีการขับขี่ทดลองขับขี่ด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ยัง ไม่เคยได้ขับขี่นะครับ ส่วนของ Rider Focus นะครับก็ได้ขับขี่กันมาแล้วนะครับที่สนามช้างนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลเทคนิคนะครับ ในเรื่องแอปพลิเคชัน Y-Connect นะครับ มีรายละเอียดอะไรยังไง เดี๋ยวตามมาดูกันครับ
สำหรับ Y-Connect ที่จะใช้กับรุ่นนี้ได้นะครับ ต้องเป็นเวอร์ชัน สามจุดสองจุดศูนย์ ขึ้นไป ซึ่งปัจจุบันนะครับ เช็คล่าสุดก็คือเมื่อเช้าทาง วาย เอ็ม ซี ปล่อยเวอร์ชันล่าสุดมาแล้วนะครับ สามารถดาวน์โหลดทั้ง iOS แล้วก็ Android Android นะครับ ได้นะครับ เป็น สามจุดสองจุดสอง แล้วนะครับ ณ ปัจจุบัน ในส่วนของระบบปฏิบัติการ ก็คล้ายๆเดิมนะครับ ถ้าเป็น Android ก็เวอร์ชันแปด ถ้าเป็น iOS ก็เวอร์ชันสิบเอ็ด ขึ้นไป นะ นี้ขออนุญาตนะครับ ย้อนกลับมาที่เรือนไมล์ ถ้าเป็นแต่ก่อนนะครับ เวลาที่เราเชื่อมต่อ Y-Connect มันจะมีสัญลักษณ์ปรากฏแค่สองตัวนะครับ ก็คือแอปกับระดับแบตเตอรี่ของโทรศัพท์มือถือนะครับ แต่ว่าตัวใหม่มันจะเพิ่มมาอีกหนึ่งตัว เมื่อเชื่อมต่อเสร็จก็คือตัวนี้ นะครับ ระดับสัญญาณโทรศัพท์มือถือจะขึ้นมาด้วย นะครับ เพื่อให้นะครับสามารถ เขาเรียกว่า ใช้งานกับเรื่องของแอปพลิเคชันการนำทางได้นั่นเองนะครับ เพราะบางทีอาจจะมองว่าทำไมอยู่ดีๆตำแหน่งค้างนะครับ ไม่ขยับเขยื้อน ก็สามารถเช็คได้จากระดับสัญญาณโทรศัพท์มือถือตรงนี้ นะครับ อ่ะ นี้ไล่ไปทีละตัว ตัวแรก การนำทางนะครับ ตัวนี้ ตัวแผนที่นะครับ จะปรากฏขึ้นหลังจากที่เราเชื่อมต่อกับ Garmin StreetCross แล้วนะครับ ตัวถัดมาตัวแจ้งเตือนสายโทรเข้า ถ้าเป็นแต่ก่อนมันจะเป็นรูปโทรศัพท์เฉยๆนะครับ แต่ปัจจุบันจะมีอยู่ สองลักษณะด้วยกัน ก็คือถ้าขึ้นสีแดงนะครับ บางทีมีคนโทรเข้ามา แล้วเรามองไม่เห็นนะครับ ก็จะขึ้นเป็นสีแดงนะครับ แจ้งว่ามีสายที่ไม่ได้รับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งถ้าอยู่ระหว่าง การโทรนะครับ ก็คือเรากดรับสาย บางทีอาจจะ อาจจะไม่ได้ตั้งใจรับมืออาจจะไปโดนนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นสีเขียวให้ก็คือ อยู่อยู่ในระหว่างการโทรนะครับ อ่า สุดท้ายตัวนี้นะครับ คือเมื่อโทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟนนะครับ เชื่อมต่อกับชุดหูฟังนะครับ ชุดบลูทูธสัญลักษณ์ตัวนี้ก็จะปรากฏขึ้นด้วยนะครับ ถัดมาเรื่องของหน้าจอนะครับ หน้าจอหลัก จะมีอยู่สองตัวก็คือข้อมูลตัวรถนะครับกับ Visualizer ตัวนี้ก็คือข้อมูลแสดงการขับขี่นะครับ เรื่องของการวัดรอบหรือว่าวัดเรื่องของ Eco นะครับ หลักๆจะมีอยู่สองตัว ทีนี้พอเราเชื่อมต่อกับตัว Garmin StreetCross ปั๊บมันก็สามารถนะครับเลือกแสดงเป็นการนำทางแบบนี้ได้ด้วยนะครับ อันนี้อีกตัวหนึ่งที่เพิ่มมาหลังจากเชื่อมต่อกับตัว Garmin StreetCross ก็คือตัวนี้นะครับตรงกลาง ก็คือ Speed Limit นะครับในประเทศไทยใช้ได้นะเวลาขับขี่เข้าในส่วนของเขตชุมชนโรงพยาบาลนะครับหรือโรงเรียนนะครับตามกฎหมายบ้านเราที่กำหนดความเร็ว ที่หน้าจอก็จะแจ้งเตือนนะครับ ถ้าเราใช้ความเร็วเกินที่กฎหมายกำหนดนะครับ อันนี้ถ้าเราจะเข้าสู่เมนูตั้งค่า เราก็กดที่ปุ่ม Enter ตรงกลางนะครับ บางคนได้จะได้ลองใช้แล้วนะครับบ้างนะครับ ตัวนี้ใช้ได้นะครับ ลองลอง set up ได้นะครับในช่วงหลังจากนี้นะครับช่วงเบรก อันนี้ถ้าเราจะเข้าสู่เมนูตั้งค่านะครับ ก็แค่กดตรงปุ่ม Enter หนึ่งทีนะครับอันนี้ต้องบอกว่าในเมนูตั้งค่านะครับ ในเมนู Setting จะไม่มีการให้ตั้งค่าภาษานะครับ คือเดิมๆมาจากโรงงานเนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษ อันนี้ถ้าเราต้องการให้มันเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็คือเชื่อมต่อกับ Y-Connect นะครับ แล้วภาษามันก็จะถูกเปลี่ยนเป็นภาษาที่เราใช้ในแอป ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือภาษาไทยนะครับ ก็จะเปลี่ยนโดยอัตโนมัติ แล้วก็ครั้งแรกครั้งเดียวนะครับ หลังจากนั้นก็คือตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยตลอดเลยนะครับถัดมาเรื่องของวิดีโอการใช้งานการตั้งค่าต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะรวบลัดนะครับเป็นไฟล์วิดีโอแล้วกันนะครับ เพื่อให้เข้าใจง่ายแล้วก็เห็นภาพมากยิ่งขึ้นอ่ะเดี๋ยวขอรับชมได้เลยนะครับ
หนึ่งเดียวต้อง Max ใหม่ Yamaha X Max Connected นิยามใหม่ของ Premium Sport Scooter ที่ครองใจทั่วโลก พัฒนาขึ้นอีกขั้นแห่งสายพันธุ์ Max Series ดีไซน์ใหม่สุดพรีเมียม สปอร์ตหมดหัวจรดท้าย บัญญัติใหม่แห่งดีไซน์พรีเมียมสปอร์ตสไตล์ Max ล้ำสมัยกับเรือนไมล์รูปแบบใหม่ แสดงผล สอง หน้าจอ พร้อมการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน เพื่อรองรับการใช้งานที่มากขึ้น จอด้านบนเป็นจอแบบดิจิตอล แอล ซี ดี ขนาด สามจุดสอง นิ้ว แสดงผลมาตรวัดความเร็ว ปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิง และระยะทางรวม หรือระยะทริปของตัวรถ ตามการตั้งค่าของการแสดงผล ส่วนจอด้านล่างเป็นหน้าจอสี ที เอฟ ที Infotainment ขนาดใหญ่ สี่จุดสอง นิ้ว คมชัด ตอบสนองการแสดงผลและประมวลผลได้รวดเร็ว แสดงข้อมูลรถและการขับขี่ผ่านอุปกรณ์ ซี ซี ยู มาแสดงผลบนโทรศัพท์สมาร์ทโฟน เพียงเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Y-Connect และเปิดใช้ฟังก์ชันระบบนำทาง เมื่อเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Garmin StreetCross ปุ่มควบคุมหลัก กับการตั้งค่าได้ง่ายๆ ด้วยปุ่ม Control หลักบนแฮนด์ด้านซ้ายที่ควบคุมการใช้งานได้อย่างง่ายดาย หนึ่ง ปุ่มที่มีเครื่องหมายลูกศรขึ้น เพื่อต้องการเลื่อนขึ้นไปเมนูด้านบน สอง ปุ่มที่มีเครื่องหมายลูกศรลง เพื่อต้องการเลื่อนไปที่เมนูด้านล่าง สาม ปุ่ม Enter หรือปุ่มตกลง สี่ ปุ่ม Back กดสั้นๆหนึ่งครั้ง เมื่อต้องการจะย้อนไปที่เมนูก่อนหน้า หรือกดค้างไว้เมื่อต้องการกลับไปที่หน้าโฮม การเปลี่ยนภาษาของตัวรถจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย รถทุกคันจะถูกตั้งค่าจากโรงงานเป็นภาษาอังกฤษ ดังนั้นเพื่อความสะดวกและง่ายต่อความเข้าใจในการตั้งค่าอื่นๆ ขอแนะนำให้ท่านผู้ใช้งานทำการตั้งค่าเปลี่ยนภาษาก่อนใช้งาน โดยการเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Y-Connect เพื่อให้ภาษาของตัวรถถูกเปลี่ยนไปตามการตั้งค่าภาษาของสมาร์ทโฟนที่เชื่อมต่อ โดยการเปิด Switch On กดปุ่ม Enter ที่ข้อความ Accept จากนั้นกด Enter เพื่อเข้าสู่ Main Menu เลื่อนขึ้นหรือลงเพื่อหา Setting แล้วกด Enter เลือก Connection และ Bluetooth จากนั้นเลือก Discovery Mode เพื่อทำการจับคู่ เมื่อเชื่อมต่อได้แล้วให้กด Yes การเชื่อมต่อจะเสร็จสมบูรณ์ เพียงการเชื่อมต่อ Y-Connect ในครั้งแรกครั้งเดียว เท่ากับตัวรถได้ถูกตั้งค่าภาษาเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว Offline Setting การตั้งค่าเบื้องต้นของตัวรถ ทุกครั้งที่เปิด Switch On จะมีคำเตือนเป็นข้อความภาษาไทยให้กดยอมรับด้วยการกด Enter หรือตกลงที่แฮนด์ด้านซ้าย ระบบจะพาเข้าสู่หน้าหลักของเรือนไมล์ที่แสดงผลการใช้งานหรือสภาวะทั่วไปของตัวรถ อันประกอบไปด้วย เอ วี จี Speed ความเร็วเฉลี่ย เอ วี จี Fuel อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงเฉลี่ย ไอ เอ็น เอส ที Fuel อัตราสิ้นเปลืองแบบชั่วขณะ Trip Time อุณหภูมิอากาศ อุณหภูมิน้ำหล่อเย็น แบตเตอรี่ หรือสลับจอเป็นการแสดงผลของวัดความเร็วรอบเครื่องยนต์ ความเร็วตามการตั้งค่าการแสดงผลด้วยการกดปุ่ม Home ทำการเข้าเมนูหลัก ระบบจะพาเข้าสู่หน้าเมนูหลักของเรือนไมล์ที่มีทั้งหมด เจ็ด เมนู คือ ดนตรี Odo Trip จอแสดงผลมิเตอร์ การนำทาง การแจ้งเตือน สภาพอากาศ การตั้งค่า โดยจะแสดงผลทีละ สาม เมนู เลือกเมนูที่ต้องการโดยการเลื่อนปุ่มขึ้นหรือลง เมื่อเจอเมนูที่ต้องการแล้วให้กด Enter หรือตกลง จะสามารถเข้าไปตรวจสอบข้อมูล หรือตั้งค่าเมนูนั้นๆได้ หรือถ้าต้องการเปลี่ยนเป็นเมนูอื่น สามารถกดปุ่ม Back หรือ Home เพื่อกลับไปหน้าเมนูหลัก หรือถอยไปยังหน้าที่ผ่านมา การตั้งค่า Odo Trip เลื่อนแถบการเลือกไปยังเมนู Odo Trip แล้วกดตกลง จะเป็นการเลือกรูปแบบการแสดงผลของหน้าจอด้านบนได้ โดยจะเลือกให้จอแสดงผลเป็น Odo หรือมาตรวัดความเร็ว ปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิง และระยะทางรวม หรือระยะทริปของตัวรถตามการตั้งค่าของการแสดงผล การตั้งค่าจอแสดงผลมิเตอร์ ทำการเข้าเมนูจอแสดงผลมิเตอร์ จะมี สาม รูปแบบให้เลือก คือ เครื่องวัดความเร็วรอบ Eco ส่วนการจำกัดความเร็วจะแสดงผลเมื่อเชื่อมต่อแอป Garmin แล้ว ในการตั้งค่าของเมนูหลักจะประกอบไปด้วยหัวข้อต่างๆสำหรับการตั้งค่าดังนี้ การตั้งค่าแรงฉุด การเชื่อมต่อ ข้อมูล Reset นาฬิกา ความสว่าง หน่วย ข้อมูลระบบ ข้อมูลทางกฎหมาย การเปิดปิดระบบ ที ซี เอส Traction Control ตามปกติทุกครั้งที่เปิดสวิตช์กุญแจรถ ระบบจะถูกตั้งค่าให้ ที ซี เอส เปิดใช้งานทุกครั้ง เมื่อเปิดสวิตช์กุญแจ on จะสามารถปิดการใช้งานได้จากการตั้งค่านี้ นาฬิกา การตั้งค่านาฬิกาทำได้โดยเลือกเมนูย่อยนาฬิกาจากหัวข้อการตั้งค่า เมื่อเข้าสู่เมนูการตั้งค่านาฬิกา สามารถเลือกได้ว่าจะตั้งแบบอัตโนมัติ ซึ่งจะอิงตามที่ตั้งค่าไว้บนโทรศัพท์สมาร์ทโฟนของผู้ใช้งาน และเวลาจะปรับเมื่อทำการเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Y-Connect หรือตั้งด้วยตนเอง ความสว่าง การตั้งค่าความสว่างของเรือนไมล์ทำได้โดยเลือกเมนูย่อยความสว่างจากหัวข้อการตั้งค่า เมื่อกดตกลงเข้าไปจะพบหัวข้อจอแสดงผล ที เอฟ ที แล้วทำการกดตกลงต่อ จะพบว่ามีระดับความสว่างให้เลือก สาม ระดับ ใช้ปุ่มขึ้นลงเลือกระดับที่ต้องการ จากนั้นกดตกลง จอแสดงผลของรถจะแสดงความสว่างตามที่ตั้งค่าไว้ ข้อมูลระบบและข้อมูลทางกฎหมาย ในส่วนของข้อมูลระบบที่แสดงถึงหมายเลขประจำอุปกรณ์บลูทูธและเวอร์ชันอุปกรณ์ สามารถดูได้จากข้อมูลระบบและข้อมูลทางกฎหมาย ใบอนุญาตของบุคคลที่สาม ขอย้อนกลับมาที่เมนูหน่วย ซึ่งเป็นเมนูสำคัญที่สามารถให้การแสดงผลเป็นตามหน่วยที่เราต้องการได้ โดยเลือกเมนูย่อยหน่วยจากหัวข้อการตั้งค่า เมื่อกดตกลงเข้าไปจะพบหัวข้อดังนี้ ไมล์สะสม เชื้อเพลิง อุณหภูมิ ในส่วนของไมล์สะสมหรือการแสดงระยะทางรวม สามารถเลือกหน่วยเป็นกิโลเมตรและเป็นไมล์ได้ ตั้งค่าหน่วยของเชื้อเพลิง เพื่อแสดงอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง โดยเลือกรูปแบบให้การแสดงผลเป็นกิโลเมตรต่อลิตร หรือลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร หรือจะเป็น เอ็ม พี จี ไมล์ต่อแกลลอนได้ เมื่อทำการเลือกหน่วยเป็นไมล์ การตั้งค่าอุณหภูมิ สามารถเลือกได้ว่าเป็นรูปแบบองศาเซลเซียส หรือองศาฟาเรนไฮต์ ข้อมูลและการรีเซ็ต เมื่อรถผ่านการใช้งาน และท่านผู้ใช้งานต้องการตั้งค่าเริ่มต้นใหม่ หรือรีเซ็ตค่าต่างๆ สามารถเข้ามาที่เมนูข้อมูล รีเซ็ต เพื่อทำการรีเซ็ตหรือคืนการตั้งค่าได้ ดังนี้ รีเซ็ตระยะการเดินทาง ซึ่งจะทำการตั้งค่าใหม่สำหรับ Trip หนึ่ง และ Trip F รีเซ็ตการบำรุงรักษา ซึ่งจะทำการตั้งค่าใหม่พร้อมช่วยจดจำและแจ้งเตือนท่านผู้ใช้งานในส่วนของการบำรุงรักษา เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง หรือสายพานขับเคลื่อน รีเซ็ตข้อมูลยานพาหนะ ซึ่งจะทำการตั้งค่าใหม่ในส่วนของการเฉลี่ยค่าความเร็วเฉลี่ย หรืออัตราสิ้นเปลืองต่างๆ รีเซ็ตอื่นๆ เพื่อทำการคืนการตั้งค่ารถกลับสู่ค่าโรงงานทั้งหมด รวมถึงภาษาบนเรือนไมล์ด้วย Connection การเชื่อมต่อ การเชื่อมต่อเป็นฟีเจอร์ล้ำสมัยของ Max เพื่อรองรับการใช้งานที่มากขึ้น และช่วยให้ทุกการขับขี่ X-Max รื่นรมย์และสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น Bluetooth เริ่มด้วยการเข้าไปที่เมนูการตั้งค่าและการเชื่อมต่อ ในเมนู Bluetooth สามารถตั้งค่าการเปิดปิด Bluetooth ของตัวรถได้ โดยการกด Enter หรือตกลง เพื่อเลือกที่จะเปิดและปิดได้เลย โหมดการค้นพบ เพื่อใช้ในการค้นหาอุปกรณ์ Bluetooth ที่ต้องการจับคู่ เมื่อเจออุปกรณ์แล้วให้กด Enter หรือตกลงที่ปุ่มใช่ โหมดอุปกรณ์ที่จับคู่ เพื่อใช้ตรวจสอบและยืนยันอุปกรณ์ที่กำลังเชื่อมต่ออยู่ Y-Connect เมื่อเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Y-Connect เรียบร้อยแล้ว จะมีสัญลักษณ์ไอคอนแอปพลิเคชัน ไอคอนปริมาณแบตเตอรี่โทรศัพท์สมาร์ทโฟน ไอคอนรูปสัญญาณโทรศัพท์ และไอคอนรูปข้อความขึ้น แสดงว่าแอปพลิเคชัน Y-Connect และรถของเราพร้อมใช้งานร่วมกันแล้ว Y-Connect มีฟีเจอร์ที่แสดงผลผ่านหน้าจอได้ เก้า ฟีเจอร์ Meter Indicator แจ้งเตือนการติดต่อเข้ามือถือบนหน้าจอเรือนไมล์รถ Maintenance Recommend แจ้งเตือนการบำรุงรักษา Malfunction Notification แจ้งเตือนเครื่องยนต์เกิดปัญหา Fuel Consumption แสดงข้อมูลอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง Revs Dashboard แสดงมาตรวัดสมรรถนะขณะขับขี่ Parking Location แสดงตำแหน่งจอดรถล่าสุด Ranking แสดงอันดับในการขับขี่ Riding Log บันทึกประวัติการขับขี่ Contact Form ช่องทางการติดต่อ Yamaha พิเศษสำหรับฟังก์ชันเรือนไมล์ของ New X Max Connected Music แสดงผลและควบคุมการเล่นเพลงบนหน้าจอเรือนไมล์ Weather แสดงผลสภาพอากาศบนหน้าจอเรือนไมล์ นอกจากนั้น Y-Connect ยังเพิ่มให้การใช้งานสะดวกสบายมากขึ้นด้วยฟังก์ชันการรับสายเรียกเข้า เมื่อมีสายเรียกเข้าจะแสดงชื่อและหมายเลขโทรศัพท์ของผู้โทรบนหน้าจออย่างชัดเจน สามารถกดรับสายได้จากปุ่มเลื่อนขึ้นที่แฮนด์ควบคุม และกดปุ่มโอเคเพื่อวางสาย ในกรณีที่ไม่สะดวกรับสาย สามารถกดปุ่มเลื่อนลงเพื่อปฏิเสธการรับสาย หรือถ้าต้องการปรับระดับเสียงในระหว่างคุย สามารถกดปุ่มขึ้นสั้นๆ เพื่อเร่งเสียง และกดปุ่มลงสั้นๆ เพื่อลดเสียง การแจ้งเตือน ผู้ใช้งานสามารถกดปุ่มตกลงเพื่อดูรายการสายไม่ได้รับ และรายการข้อความที่หลากหลาย เช่น เอส เอ็ม เอส ไลน์ Facebook อีเมล ตามการตั้งรายการแสดงผล รวมถึงเมื่อเลื่อนแถบการเลือกไปยังข้อความที่ต้องการ กดตกลงเพื่อเข้าไปดูรายละเอียดได้เลย สภาพอากาศ สามารถแสดงผลอุณหภูมิปัจจุบันในที่ที่เราอยู่ รวมถึงสามารถประเมินสภาพอากาศในรอบสัปดาห์ได้ด้วย และอีกหนึ่งฟังก์ชันที่สำคัญคือ ดนตรี โดยสามารถเล่นเพลงจากเพลย์ลิสต์ในแอปพลิเคชันต่างๆ หรือการสตรีมมิ่งของแอปพลิเคชันให้ท่านผู้ใช้งานได้รับฟังได้ ถ้าต้องการเลื่อนเพลงให้กดเครื่องหมายขึ้นหรือลงค้างไว้ประมาณ สอง วินาที โดยถ้ากดเครื่องหมายลูกศรขึ้น จะเป็นการเลื่อนไปยังเพลงถัดไป และถ้ากดเครื่องหมายลูกศรลง จะเป็นการย้อนกลับไปยังต้นเพลงที่กำลังเล่น หรือเลื่อนกลับไปยังเพลงก่อนหน้า และสามารถเร่งเสียงหรือลดเสียงได้ขณะรับฟัง โดยการกดเครื่องหมายขึ้นหรือลงสั้นๆ เพื่อเพิ่มหรือลดระดับเสียง Garmin StreetCross และเพื่อให้การขับขี่สะดวกสบายมากขึ้น Yamaha New X-Max Connected สามารถเชื่อมต่อไปกับแอปพลิเคชัน Garmin StreetCross ที่จะช่วยทำให้การขับขี่สะดวกสบายมากขึ้น กับฟังก์ชันการนำทางและแผนที่ ลงทะเบียนใช้งานในแอปพลิเคชันให้เรียบร้อย หลังจากนั้นทำการจับคู่ตัวรถกับแอปพลิเคชัน ด้วยการใช้เมนูเชื่อมต่อ และการจับคู่เมื่อเชื่อมต่อแอปพลิเคชันสำเร็จ ให้ทำการดาวน์โหลดแผนที่ใช้งานตามภูมิภาคประเทศที่ใช้งาน แล้วทำการตั้งค่าการใช้งานต่างๆ เพื่อให้พร้อมแสดงผลบนเมนูหลักการนำทาง เช่น ไปบ้าน ไปที่ทำงาน สถานที่โปรดปราน สถานีบริการน้ำมันใกล้เคียง
สาร
เปลี่ยนมุมมอง
มึงอ่านอะไรเรื่องหนาเนี่ย
ด้วยฟังก์ชันที่ล้ำสมัยที่หลากหลายของจอแสดงผลใหม่ พร้อมการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ช่วยทำให้การขับขี่ Yamaha X-Max Connected ได้อย่างปลอดภัย
ใครดู
สะดวกสบาย เพลิดเพลิน และสนุกเร้าใจตลอดการเดินทาง หนึ่งเดียวต้อง Max ใหม่ Yamaha X-Max Connected นิยามใหม่ของ Premium Sport Scooter ที่ครองใจทั่วโลก